สวัสดีครับ วันนี้จะพามาเล่นเกม หัวกลิ้งกระโดดหลบ Free Fire ไม่ใช่แล้วครับ ไม่ใช่แล้ว พูดผิดนะครับ โอ้โห เกมนี้น่าเล่นมากเลย ผมแอบเล่นตาหนึ่งนะครับ เราจะไม่หัวร้อนนะครับ ค่อยๆ เล่นนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ โอ้โห เริ่มมาเล่นยังไงนะ แล้วก็เอาเลย เล่นไงอะ เอากระโดด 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 โอ้ย เล่นไปเลยนะครับ โอ้ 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 ทำไมนะครับ คนเรามีผิดพลาดกันได้ ที่ไม่เปิดเสียงนะครับ เสียงมันดังนะครับ โอ้ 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 โฆษณาแมคโครเหรอครับเนี่ย มีเล่นเพลย์กราวด์อัปเดตแมคโคร มีเครื่องดูดฝุ่นด้วย มีปืนเลเซอร์ด้วย โอ้โห น่าสนใจมากเลย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ใหม่นะครับ คนเรามีผิดพลาดกันใหม่ อะไรวะเนี่ย ไม่ครับ ไม่ครับ เอาใหม่แล้วครับ คนเรามีผิดพลาดกันได้นะครับ ค่อยๆ เล่นนะครับ ค่อยๆ เล่น เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ยครับ เฮ้ย เฮ้ย ครับ คนเรามีผิดพลาดกัน ใหม่ เอาใหม่แล้ว เอาจริงแล้วนะครับ โอ้ย เหี้ย เอาใหม่ โอ้ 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 เอาเมื่อกี้ อารมณ์ชั่ววูบนะครับ ที่ไม่อยากให้ได้ยินเสียงนะครับ เพราะว่ามัน โอ๊ย เอาใหม่ โอ๊ย เฮ้ย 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 กูไม่ไหวแล้วเนอะ เอาใหม่นะครับ โอ้ กูตาย จริงแล้วนะครับ โอ้ เอาใหม่ครับ โอเค ไม่เล่นแล้วครับ ถ้ากูตายรอบนี้กูไม่เล่นเลยนะครับ ใครจะไปเล่นได้วะ ใช่ไหมครับ เล่นนะครับ